สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ mantus Channel อีกแล้วนะครับ กับการเล่นเกม FIFA Online 3 บนมือถือนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเป็นซีรีส์นะครับ เพื่อหาเงินนะครับ Full Team World Best นะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมเงินกันนะครับ มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมนะฮะ โดยที่ไม่ต้องเติมเงินบนมือถือนะครับ อันนี้เล่นบนมือถือนะฮะ โดยผมจะแบ่งออกเป็นสัปดาห์แล้วกันนะครับ ผมจะเล่นกิจกรรมทุกๆสัปดาห์แล้วก็มาเปิดการ์ดทุกๆวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็สะสมเงินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสามารถซื้อนักเตะ World Best ได้1ตัวนะครับ มาดูกันว่าผมจะใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่โดยไม่ต้องเติมเงินเลยนะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ 24 นะฮะ 24 เดือนกรกฎาคมนะครับ เป็นเริ่มคลิปแรกของซีรีส์นี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าเกมก่อนนะฮะ คลิปตัวนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีมผมก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่แล้ว 25M นะครับ 25M คือผมดองไว้ก่อนแล้วล่ะ เงินเก่าๆที่เก็บไว้นะฮะ แล้วก็ในทีมผมเนี่ยมี World Best อยู่แล้ว1ตัวคือเวนลูนี่นะครับ นี่คือเวนลูนี่นะฮะ แล้วก็มีเฮอร์นันเคสโปนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่ผมจะเก็บไว้ในทีมนะครับ เพราะว่าค่อนข้างชื่นชอบเหมือนกันเฮอร์นันเคสโปนะครับ แล้วก็มาตุยดี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมกะว่าจะเก็บไว้ในทีมนะครับ เป็นนักเตะทีมเก่า นอกนั้นผมขายทิ้งหมดแล้วนะฮะ นักเตะที่ผมเคยใช้เคยเล่นเนี่ยผมขายทิ้งหมดเลย เพื่อที่จะมารวมเงินแล้วซื้อ World Best นะครับ สามตัวที่ผมบอกที่ผมเก็บไว้ก็คือนี่นะฮะ มาตุยดี้บวก5นะครับ แล้วก็มีเวลูนี่ World Best นะครับ แล้วก็เฮอร์นันเคสโปอีกตัวหนึ่งนะครับ บวก2นะฮะ นอกนั้นนี่เดี๋ยวมาดูที่ผมขายไว้นะครับ เป็นทีมเก่าๆนะฮะ ขายก็คือจะ ฟูลทีม World Best ทั้งหมดนะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีเตโกซินวา ลามอส มีอะไรพวกนี้นะครับ เพราะตอนนี้ยังขายไม่ได้นะ เพิ่งจะตั้งขายวันนี้เองนะฮะ เหตุผลที่ผมเปลี่ยนตัวนักเตะแล้วสร้าง full team ก็คือเห็นราคาตัวเก่าๆแล้วมันตกเยอะมากนะครับ แต่ราคา World Best เนี่ย จะนานแค่ไหนก็ยังอยู่เท่าเดิมนะฮะ ยังอยู่เท่าเดิม ถ้าจะทำ World Best แล้ว ราคาไม่ตกนี่ก็น่าจะลองทำดูนะฮะ โดยที่ย้ำนะครับว่าจะไม่เติมเงินเลยนะครับ ผมจะไม่เติมเงินแล้วก็จะไม่เล่นบนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ จะเล่นบนมือถืออย่างเดียว มาดูกันว่าผมจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เพื่อที่จะ full team ทั้งหมดนะฮะ ทั้งหมด 11 ตัวนะครับ full team World Best ทั้งหมด 11 ตัวนะครับ วันนี้มาประเดิมกันด้วยการเปิดการ์ดก่อนนะฮะ เปิดการ์ดที่ผมดองไว้ นี้ไม่ถึงอาทิตย์นะฮะ น่าจะ 3-4 วันได้มั้ง นะครับ ไปรัวๆเลยครับ เริ่มเปิดการ์ดนี่ก่อนนะฮะ เริ่มจากพรีเมียมระดับ 5 นะครับผม ใบแรกครับผม 98,000 อิเก้คาเซยาสปี 2010 นะครับ ใบที่ 2 ครับ โอ้โห ไมเคิลคาริก 06 นะครับ 30,000 เท่านั้นครับผม 15,000 ครับ ฟิลิปลาม 07 นะฮะ การ์ดนี้ผมเคยได้ตัวดีๆเยอะเหมือนกันนะฮะ พวกเกเรตเบล พวก เมสซี่อะไรเงี้ย แต่ยังไม่ออกเลยนะฮะ เวลูนี่นะครับ ปี 10 ปี 10 ธรรมดานะครับ 160,000 เท่านั้นครับ เวลูนี่อีกแล้วครับ ปี 07 ครับ 80,000 เท่านั้นนะ แล้วก็อิเก้คาซิยาส 09 นะครับ 120,000 30,000 เท่านั้นนะ ต่อไปเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ อันนี้ย้ำว่าผมไม่ได้เติมเงินเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นกิจกรรมบนคอมพิวเตอร์เลย อันนี้ก็คือเล่นบนมือถืออย่างเดียว ตลอดระยะเวลาประมาณ 4 วันนะฮะ ใบแรกครับ โอ้โห 10,000 เดียวเท่านั้นครับ 71,000 นะครับ แผนมาเตซักเกอร์ปี 08 แอชลีย์โคนะครับ 470,000 ปี 06 World Cup ครับ โรลองคอสซิเลนี่นะครับ 380,000 นะครับ ยังไม่มีแสงเลยนะ ตั้งแต่เปิดมายังไม่มีแสงสักตัวเลยนะ เอาเป็น ตามลำดับเลยแล้วกันนะครับ top 30 ปี 2010 นะครับ มีลุ้น World Best ด้วยนะฮะ ใบแรกครับ 75,000 ดาวิดปิย่าครับ รัวๆเลยครับผม 30,000 อาเยนล็อบเบนครับผม ฮักครับปี 2010 20,000 เท่านั้นครับโอ้โหยังไม่เจอแสงเลยนะครับ เป็นเวอร์ top 300นะครับปีปัจจุบันนะครับได้ลุ้น World Best ด้วยครับ2ใบครับลองดูฮะ ยังไม่เจอแสงเลยนะครับตั้งแต่เปิดเนี่ย 93,000 เจสซี่ลินการ์ดครับ 74,000 จอห์นสโตนครับ มีข่าวกับแมนยูแต่ก็คงจะไม่มาแล้วนะฮะดูทรง ตัวนักเตะพรีเมียมระดับ6ครับ2ชิ้น มาดูกันว่าจะมีแสงบ้างไหมนะฮะ 60,000 ครับเฟอร์นันโด ตอเรส 07 ครับผม มีแสงแต่เป็นแสงเพียง 1M เท่านั้นครับคริสเตียโน โรนัลโด 07 ครับ เอาเป็น นี่แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ราคาตกเยอะนะครับปีนี้ นักเตะตกเยอะมากเลย ไปครับ ปีแอร์โอบาเมยังครับ 420,000 เป็น ปีนี้แล้วกันครับ08แดงครับผม ไปครับ มาริโอโกเมสครับ 200,000 เท่านั้น 98,000 เบฟาเตมิโกมิดนะครับ 10 ยูต่อเลยครับผมรัวๆไป2ใบครับ 30,000 นะครับมันไม่รู้จักจริงๆครับ เป็น 40,000 จอห์นนี่อีเวนนะครับ โหนี่ มีแสงแค่ตัวเดียวนะครับเปิดมา10ใบแล้วนะมั้ง มีแสงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ top 100ปี06 World Cup นะครับมีลุ้นตำนานไทยแล้วก็ตำนานด้วยนะฮะ1ใบครับไป โอ้โห แซกิโลเกโลนะครับคุณเกโลนะฮะ 30,000 เท่านั้นครับ แล้วก็คัดนักเตะนะครับปี World Cup นะครับ10ชื่อนะครับผม World Cup ปี14ครับ10ชื่อครับมาดูกันว่า ตัวนี้มีแสงอยู่แล้วล่ะตัว อันดับที่10ผมรู้สึกว่าจะ ใครอะเอาเวสหรือเปล่าน่าจะเอาเวสนะฮะประมาณ3 ล้าน แต่ก็อยากได้ตัวดีๆหน่อยนะครับ ขอเป็นโรนัลโดแล้วกันนะครับไม่หวังอะไรมากมา โรนัลโดมา โรนัลโดมา โอ้โหตัวสุดท้ายจริงๆครับแดเนียลเอาเวสครับ อันนี้คือตัวที่10นะครับ การจัดลำดับราคา อ่ะโอเคครับวันนี้เปิดหมดแล้วนะครับการ์ด มาดูสัมภาระนิดนึงครับ การ์ดที่ผมเปิดเมื่อกี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ผมเล่นบนมือถือทั้งหมดนะฮะ ก็คือแล้วก็ล็อกอินตามเวลานะครับก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ Daniel West 3ผมตีไป3นะครับ4ครับ ประมาณ5 ประมาณ5ล้านนะครับ5ล้านหน่อยๆแล้วกันนะฮะ ประมาณ5ล้านของอาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็พวกนี้ก็เป็นพวกที่ผมขายไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับนะครับ มาดูทีมผมก่อนนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกนะครับผมจะทำเป็นซีรีส์ทุกๆอาทิตย์นะครับมาเปิดของดองของแต่ละอาทิตย์แล้วก็เก็บเงินเพื่อจะซื้อจะฟูล World Best ให้ได้นะครับมาดูกันว่าผมจะทำได้ กี่เดือนกี่สัปดาห์ <laughs> น่าจะเป็นเดือนนะฮะไม่รู้จะกี่เดือนนะครับแต่ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วใครที่ชื่นชอบวิดีโอนะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับกับช่อง mantus Channel ครับช่องเล่น FIFA Online 3 บนมือถือนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ